สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องการทุจริตยาในโรงพยาบาลมานำเสนอ บิ๊กเต่ายันมีหลักฐานแน่นเอาผิดได้คดีทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเร่งขยายผล ยันมีหลักฐานแน่นเอาผิดได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก เปิดเผยถึงกรณีปฏิบัติการสยบนากีล้างบางเส้นทางยาเถื่อนโดยจับกุม แปด ผู้ต้องหาคดีทุจริตเบิกจ่ายยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้เมื่อวันที่ผ่านมา ยี่สิบหก มีนาคม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าเรื่องของการสอบปากคำทางแพทย์หญิงหรือนางสาวบรินดา แพทย์ไม่ขอให้การโดยจะทำคำให้การมาให้ส่วนด้านพันเอกหญิงหรือนางสาวกัญญารัตน์ ขอให้การในชั้นศาลส่วนผู้ต้องหาคนอื่นๆโดยเฉพาะกลุ่มรับซื้อยาจากแพทย์ให้การภาคเสว่ารับซื้อจริงแต่คิดว่าเป็นยาถูกต้อง เมื่อถามว่ายังมีขบวนการอื่นอีกหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่า มีข้อมูลที่ทำกันอยู่คาดว่าจะมีอีกขบวนการโดยให้กรมบัญชีกลางดูการเบิกจ่ายที่ผิดปกติซึ่งคาดว่าจะมีเฟสสองและทราบจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ พบว่ามีการทำธุรกรรมผิดปกติหลายที่ ส่วนนายสมปราดและนางสาวสุรี พบเป็นยี่ปัวเถื่อนที่ไม่มีการจดทะเบียนไม่มีใบอนุญาต จากข้อมูลทราบว่ามีการรับซื้อยามาจากตลาดมืด โดยพบข้อมูลพยานหลักฐานจำนวนมาก ทั้งจากแชทสนทนาผ่านไลน์และโทรศัพท์ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยอมรับว่า ตลาดมืดเรื่องยาเถื่อนมีเยอะบางคนต้องการยาบางชนิดแต่หาไม่ได้ในร้านขายยาแต่ไปหาได้ในตลาดมืด แม้ราคาแพงหรืออาจถูกกว่าซึ่งช่องทางที่เป็นตลาดมืดหรือร้านค้าจะสมประโยชน์กัน เมื่อมียาก็ส่งไปยังร้านต่างๆเพื่อจำหน่ายจากข้อมูลที่ได้สอบปากคำพยานยืนยันว่าร้านค้าที่ตรวจค้นทั้งหมดมีพยานหลักฐานทั้งแชทไลน์ เส้นทางการเงินการบันทึกข้อมูลการซื้อขายกันไว้ ทางพนักงานสอบสวนจะต้องมาพิจารณาพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดหรือมีการกระทำผิดร่วมหรือไม่ ฐานสมคบและประเด็นของการฟอกเงินซึ่งตำรวจจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะต้องการที่จะกำจัดตลาดมืดการขายยาที่กล้าที่จะนำยาที่ไม่สามารถจำหน่ายได้มาขาย ส่วนการเข้าตรวจค้นเมื่อวานนี้บางจุดไปแล้วไม่เจอยาเป้าหมาย เพราะต้องการให้สังคมรับทราบว่าสิ่งที่ร้านยาเหล่านี้ทำคือไปหายามาจากตลาดมืด และนำมาขายให้กับประชาชน ขณะนี้ยังพบว่าเครือข่ายดังกล่าวที่ตำรวจมีข้อมูลสามารถขอศาลออกหมายค้นและหมายจับได้ยังมีเพียงเท่านี้ ส่วนจะมีมากกว่านี้หรือไม่เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม หากพบว่าใครเกี่ยวข้องก็จะเรียกเข้ามาสอบปากคำ เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นแล้วแม้จะเจอหรือไม่เจอพยานหลักฐานหรือแม้จะมีความผิดเพียงเล็กน้อย แต่พยานหลักฐานที่ตำรวจได้มามีเส้นเงินอยู่ผู้เกี่ยวข้องจะต้องให้ข้อเท็จจริงได้ เมื่อถามว่าลูกทีมต่างๆจะต้องเรียกเข้ามาสอบด้วยหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าทางปปท.บอกว่าข้อมูลอาจจะจบแล้ว แต่แนวทางการสอบสวนของเราได้ทำงานร่วมกันว่าจะต้องดำเนินคดีกับแถวสองแถวสามหรือไม่ซึ่งมีจำนวนมาก เป็นเรื่องของทางพนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการ การทำงานเน้นตัวการสำคัญที่ได้รับเงินได้รับผลประโยชน์ไปจริงๆส่วนเหยื่อที่ถูกหลอกไปว่าทำไปแล้วไม่ผิด เพราะมีการจ่ายยาถูกต้องและมีใบกำกับภาษีจะต้องดูเจตนาว่าอย่างไร เฉพาะกลุ่มนี้ที่ดำเนินคดีเพราะต้องการเปิดโปงให้สังคมรับทราบถึงขบวนการที่เลวร้ายที่ผู้มีวิชาชีพมีจรรยาบรรณจะต้องทำหน้าที่ตัวเองอ แต่นำหน้าที่ตัวเองมาประพฤติมิชอบจึงต้องการดำเนินการกับกลุ่มนี้เป็นอันดับแรก ส่วนผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆอยู่ระหว่างการพิจารณาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวอีกว่าส่วนทางนางสาวบรินดา อาจจะระวังตัวจึงไม่มีเส้นทางการเงินแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและมีผลประโยชน์ในเรื่องนี้ ส่วนพยาบาลที่ทำหน้าที่ตรวจเอกสารเบื้องต้นทางตำรวจได้พิจารณาแล้วว่าใครจะเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ซึ่งตัวการสำคัญคือนางสาวกัญญารัตน์และนางสาวบรินดาจะต้องดำเนินการเอาผิดให้ได้ ส่วนการให้ประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานโดยผู้ต้องหาบางรายมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งยังรับราชการอยู่และให้ความร่วมมือ เมื่อถามว่าการให้ประกันตัวผู้ต้องหาไปกังวลหรือไม่ว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอ และทำงานมาอย่างละเอียดโดยมีการบูรณาการความร่วมมือร่วมกับหลายหน่วยงาน หากพบว่ามีการไปข่มขู่หรือจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานทางตำรวจก็จะถอนประกัน ส่วนจะมีตัวการใหญ่กว่านี้หรือไม่ทางตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งซึ่งจะยังทำงานตามพยานหลักฐาน เท่าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินขณะนี้ยังไม่พบว่ามีตัวการใหญ่กว่านี้และการกระทำผิดในกรณีนี้เป็นการทำผิดปัจเจกบุคคลไม่อยากให้เหมารวมทั้งองค์กร เพราะยังมีแพทย์อีกกว่าร้อยคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยยังมีรายงานว่าผู้ต้องหาอีกสี่รายที่ทางพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาได้ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ โดยรับว่าเป็นเพียงลูกไก่และให้การที่เป็นประโยชน์ตำรวจจึงปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้ว ส่วนผู้ต้องหาที่จับกุมมาแปดรายได้ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วเจ็ดราย ได้แก่ ผู้ต้องหาที่หนึ่งแพทย์หญิงหรือนางสาวบรินดาอายุสี่สิบแปดปี ได้ประกันตัวมูลค่า สี่แสน บาท ผู้ต้องหาที่สองพันเอกหญิงหรือนางสาวกัญญารัตน์อายุห้าสิบเก้าปี ประกันตัวมูลค่า สี่แสน บาท ผู้ต้องหาที่สามนายสมปราดอายุสี่สิบเก้าปีประกันตัวมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท ผู้ต้องหาที่สี่ร้อยตรีหญิงภาวนาอายุสี่สิบเก้าปีประกันตัวมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท ผู้ต้องหาที่ห้านาฬิกาสอสุรีอายุห้าสิบปีประกันตัวมูลค่า สี่แสน บาท ผู้ต้องหาที่หกนายสมพงษ์อายุห้าสิบสามปีประกันตัวมูลค่า สี่แสน บาท และผู้ต้องหาที่เจ็ดนายทินกรอายุ สี่สิบเก้า ปีประกันตัวโดยเช่าหลักทรัพย์และเงินสดรวมมูลค่า สามแสน บาท ส่วนผู้ต้องหาที่ แปดนาฬิกาสอภิญญาอายุ ห้าสิบหก ปียังไม่ได้รับการประกันตัวเนื่องจากอยู่ในระหว่างหาเงินในการประกันตัว ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าเราจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนผู้ต้องหาที่ แปดนาฬิกาสอภิญญาอายุ ห้าสิบหก ปียังไม่ได้รับการประกันตัวเนื่องจากอยู่ในระหว่างหาเงินในการประกันตัว ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าเราจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ